งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ตัวใดพี่น้องไปตามเบิ้ง ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเฮาขอปลามานี่บ่ได้มาหาของปลานะครับ เฮาสิมาขอ เลขนะครับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ว่าศาลเก่าแก่โบราณนะครับแตะกี้ อยู่กลางป่านี่ เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ ให้ทุกคนติดตามนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยเด้อวันนี้มาล่าเลขนะครับอยู่ในป่ากลางป่าเลยนะครับ เดี๋ยวได้ตัวใดเด็ดๆตัวใดดีๆนะครับ ก็ คอมเมนต์นะครับเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปตามกันครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเที่ยวนะครับแต่ว่าบังเอิญมองไปเห็นศาลอยู่กลางป่าเก่านะครับเก่าขนาดเลยนะครับมื้อนี้ก็เลย เอาเลขธูปมาจุดด้วยนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้ตัวใดพี่น้องไปตามเบิ้งนะครับตามมาครับเขาป่าครับ มื้อนี้นะครับจะ ถือโอกาสนะครับผม ก็ได้มา เขาป่าเขาดอนนะครับ พาเด็กน้อยมาเล่นน้ำนะครับเล่นน้ำตกนี่แหละนะครับ ก็ที่ได้มุดได้รอดแน่จักหน่อย ก็บ่ได้เตรียมการนะครับมีลูกชิ้นมีตำหุ่งมีข้าวเหนียวมีน้ำโคกกะเกี่ยวมาไหวมองซานเก่าแล้วเขาก็ถือโอกาส ขอเลขนะครับ อันนี้ สุดยอดอีหลีนะครับทุลักทุเลนะ มองนี่ โอ้ครับดีเด้
โอ้ กลิ่นธูปมาไสวะ
ว่าหันมีคนจุดธูปนะครับแต่ว่า
ถ้า
กินธูปมาแล้ว นี่ แล้วก็สิจุดธูปดอกหนึ่ง นะครับ เพื่อขอโชคลาภเด้อ ที่สถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้เนาะลูกหลานเอาเครื่องมาเซ่นไหว้ ให้โชคให้มัน ให้ถือรางวัลที่หนึ่ง ให้ เอฟ ซี นี่ ถือสามตัวตรงๆงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อันนี้ผู้ใดมาจุดไว้เยอะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ข่อยคือสั่นว่ะกินถูกมาก่อนจุดอีกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลบหลู่แต่อย่างใดเด้อผู้ขามา ขอ โชคลาภขอเพิ่งบารมีตัว สิได้มีคนหูจักหลายๆ อ่ะเอาควงมาไหลลง มันมานเด้อปูเอ้ย บ่หูจักชื่อหรอกครับแต่ว่าที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ว่าจะเป็นลูกค้าเทวดาเนาะ ที่สถิตอยู่ต้นยางต้นยางใหญ่เลยพี่น้อง อืมใหญ่ครับแล้วก็มีต้นมะขามใหญ่ ต้นมะขามใหญ่นะครับ ลองย่างไปเบิ่งรอบๆนี่เพื่อ ถ่ายไปรอบๆ แต่สถานที่มองนี่ก็เป็นกลางป่าไอ้น้ำตกอิหยังก่อเพิ่นเอิ้นน้ำตกอิหยังก่อ น้ำตกอัน แม่ยาง น้ำตกแม่ยาง
อืม
อยู่อั่น ติดเขื่อนลำปาวนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆเขื่อนลำปาว อันนี้ก็คาดว่าน่าจะ โอ้หลายร้อยปีเด้ ต้นใหญ่ปานนี้นะสิหลายร้อยปีอยู่ครับพี่น้อง นี่ โตเติบเด้นี่ แต่ทีนี้เคยมีคนมาไหว้อยู่ครับนี่มีได้สามสีมาผูก อาจจะเป็นเจ้าของที่ เพิ่นก็ได้นะครับที่มาเฮ็ดไว้ในหม่องนี้ ที่ว่านี่คือผมขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ มาถ่ายรูปอยู่นี่แหละว่าสิถ่ายรูปเล่นนะครับแต่ว่าถ่ายบ่ติดครับ ก็เลยคิดว่าโอ้ น่าจะ
ไม่ติด
มีความ เข้มขังแล้วก็มีความ ลี้ลับอยู่นะครับเพราะว่าถ่ายบ่ติด นะครับรอบแรกถ่ายไม่ติด ก็เลยมารอบที่สองก็เลยเอาเครื่องมา ไหว้แล้วก็เนี่ยแหละให้ทุกคนได้ชมตัวเลขนะครับ ในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับเป็นเพียงแนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้น เราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยเด้อครับดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กับมีคนมาไหว้หลายอยู่เด้ทางนี้มีมีพวงมาลัยพร้อม ครับ มีพวงมาลัยพร้อม โอ้อัศจรรย์อยู่เด้นะครับมีต้นบักขามใหญ่ ซึ่งซึ่งต้นบักขามสิบ่ขึ้นตรงเนาะ แต่สิเกี่ยวสิเกี่ยวต้นอันนี้อยู่ นะครับเกี่ยวต้นยางใหญ่อยู่ ตอนนี้เลขเราได้ตัวไหนแล้วบ้าง ครับ เลขได้ น่าจะเป็นศูนย์เนาะงวดนี้ งวดนี้น่าจะเป็นศูนย์ ท่านพี่น้อง เอฟ ซี นี่ถือกนี่ บ่ว่าแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นกสิมานะครับ คันปู่ให้ถือกนี่
อยากได้ศาลใหม่บ่
เพิ่นกสิมาซอย นะครับแต่ว่าต้องให้เพิ่นมีโชคซะก่อน เนาะ เพิ่นก็จังสิมาซอยบูรณะแม่นบ่ล่ะ สวยงาม ขอให้เพิ่นถือสามโตเด้องวดนี้เด้อ เลขที่ได้นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ ศูนย์ศูนย์นะครับ อันเก้าหนึ่งสองนะครับผม เลขนะครับที่จุดได้นะครับศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผมเหลื่อมมาเห็นนะครับมองนี้นะครับ นี่เพิ่นเขียนไว้นะครับ เลขอาจจะเป็นไปได้นะแปดหาเด้อว่าสั้นเพิ่นว่านะครับเพิ่นเขียนไว้ แปดหาเด้อ กะลองเบิ่งครับลองเบิ่งผู้ใด มีโชคนะครับ ในด้านตัวเลขนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ
บ่จุดแล้วล่ะหัวหน้า
โชคดีนะครับ
เอาส่ำนี้ล่ะ
เอาเลขนี่แหละครับลองจับใส่กันนะครับจะลองจับใส่กันเบิ้งศูนย์สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์แค่นี้นะครับก็แปดหาเด้อ
เดี๋ยวมันสิหลายตัวโพด
ขอให้เฮงเฮงปังปังโชคลาภมีทุกคน ครับผม